สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันศุกร์ป้อยกลับไปตลาดคือเก่านะคะเนาะ ซื้อแนวมาไว้ให้กินเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ วันศุกร์แล้ว เบิ่งป้าอ้อยได้อหย่างอันนี้กับข้าวเก่าป้าอ้อยตอนเที่ยง ต้มไข่ไปกินได้หน่วยเดียวค่ะ แล้วก็มีนมกล่องนึง กินข้าวได้น้อยนึงพี่น้องกินข้าวก็ได้ มาเบิ่งป้าอ้อยได้หยัง ป้าอ้อยซื้อหมากไม้มา มะฮูซุกหน่วยนี้หกสิบบาทค่ะโลละหกสิบได้โลนึงพอดี หกสิบบาทเนาะค่ะเนาะ เห็นแล้วอยากนะคะบ่อยากเข้าอยากหมากไม้ <laughs> มะละกอสุกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ได้สีย้อมผมกับแปรงสีฟันป้าอ้อยว่าสิมาย้อมตามที่ เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าให้ป้าอ้อยย้อมผมสีน้ำตาลแดงเนาะป้าอ้อยก็เลยซื้อน้ำตาลแดงมาสองกล่อง สินั่งย้อมเองมื้ออื่นจักสิเป็นจังใดดอก ถุงมือก็บ่ได้มีมันบ่มีถุงมืออันไอ้ยางนะมันจะหัดมัน จะย้อมได้สบายถุงมือพลาสติกอันนี้มันใหญ่เนาะค่ะเนาะมันรีดบ่ถนัด ป้าอ้อยมีแต่ย้อมเองอันนี้ป้าอ้อยก็ย้อมเองป้าอ้อยบ่ได้เข้าร้านได้เทื่อหรอกมันแพง ป้าอ้อยย่างไปถามพันกว่าบาทป้าอ้อยย่างออกมาเลยไปซื้อสีย้อมผมมาย้อมเอา แล้วก็ได้ปลาทู ป้าอ้อยว่าสิตำน้ำพริกปลาทูเนาะค่ะเนาะ ตำก็กินบ่หลายหรอกกินน้อยเดียว <laughs> จักสิตำบ่ตำ บางเทื่อก็สิกินหมากไม้แล้วก็นอนนะคะกินยานอนเนาะ มันก็ได้ปลาทูยี่สิบห้าบาท ป้าอ้อยสิเฮ็ดปลาร้าซับมื้ออื่น ป้าอ้อยซื้อของมาครบอยู่บน ปลาร้าซับข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะเนาะใส่มื้ออื่นป้าอ้อยสิเฮ็ดแล้วก็ซื้อไอ้มะระ มากินกับปลาร้าซับ ก็ใส่อันนี้นำค่ะ หอมหอมผักชีเนาะป้าอ้อยก็บ่ได้อย่างหลายดอกไปตลาด แล้วก็ได้แตงจะเอามาไว้ตำแตงสิบห้าบาท นี่ ของมักป้าอ้อย <laughs> ยอดทานตะวันเนาะค่ะเนาะ ที่แรกป้าอ้อยลองซื้อมากินป้าอ้อยว่ามันบ่แซ่บว่ามันขิวๆพอกินรอบสองรอบสามเออมันก็อร่อยดีเนาะค่ะเนาะ <laughs> ป้าอ้อยมากิน ป้าอ้อยว่าจะซื้อมากินกับป่นปลาทูนั่นล่ะ กับ ป่นปลาทูกับปลาร้าสับยี่สิบห้าบาทเนาะค่ะ ได้ตั้งว่าหลายคน ค่ะป้าอ้อยก็บ่มีหยังป้าอ้อยได้แค่นี้ ของมาจากตลาด แต่ก็อยากรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะป้าอ้อยบ่มีคลิปป้าอ้อยก็บ่มีอีหยังสิลงหรอกค่ะ เพราะว่าป้าอ้อยก็เฮ็ดงานประจำเนาะ กลับมาตื่นเช้ามาก็กินข้าวอาบน้ำ ไปเฮ็ดงานกลับมาก็มีแต่อยู่ในห้องก็มีแต่กับเฮ็ดกับข้าวแล้วก็รีวิวของให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะ มันบ่มีอิหยังให้ แบบแปลกๆเนาะ เลยไปถ่ายทางอื่นป้าอ้อยก็ ขี้งอไปมันมันบ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ มันรถมันหลายไปมายากเนาะค่ะเนาะ <laughs> ป้าอ้อยก็วนเวียนแต่อยู่ในห้องเรานี่แหละกับอยู่ข้างล่างใต้ต้นมะม่วงล่ะค่ะป้าอ้อยบ่มีหยังดอกอยู่วนเวียนแต่อยู่ในตึก อ่าป้าอ้อยก็รีวิวให้เบิ่งส่ำนี้เบิ่งไข่ ไข่ก็ยังเหลือมากคือเก่าคือสิเป็นกับข้าวแลงนี่แหละ กินไข่ กับผลไม้กันนอนเลยเนาะค่ะ เข้ากันกับกับเข้ากันแล้ว นมเพิ่นถูกหวยเพิ่นซื้อให้กิน เป็นจังใดคะ เอฟ ซี ทุกคน อากาศก็ร้อนๆหนาวๆมื้อนี้ก็ลมแห้งๆค่ะ ลงไปตอนเช้า อากาศมันแบบแปรปรวนเนาะ มันเลยเฮ็ดให้เราบ่สำบายเนาะป้าอ้อยว่า มื้อนี้เบิ่งคลิปน้องอีคิวเพิ่นไปหน้าพากันไปสร้างข้าวหน้าน้องหญิงเนาะก็เขาแม่ตุนเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดบ้านเด้ป้าอ้อยอยาก <laughs> อยากเมื่อเล่นบ้านนี่เนาะ รอก่อน รอให้เพิ่นเอาเมียก่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้าไปตอนนี้ก็ไม่เห็นกันมันก็ยากคือเก่าอะ เพราะป้าอ้อย <laughs> เพราะป้าอ้อยรู้จักนิสัยเพิ่นนะ ป้าอ้อยเมื่อก็โง่มาหาป้าอ้อยคือเก่า ป้าอ้อยกลับไปว่าหั้นคือกัน ก็โง่มาคือเก่า ป้าอ้อยก็เลยให้เพิ่นเอาเมียไปซะก่อนให้เพิ่น ได้เมียเป็นตัวเป็นตน ป้าอ้อยจังสิกลับบ้านเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็บ่มีหยังป้าอ้อยก็ ขอจบแค่นี้ละค่ะป้าอ้อยก็จะไปล้างถ้วย เฮ็ดเวียกห้องต่อมื้ออื่นป้าอ้อยก็สิสับปลาร้าสับให้พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดปลาร้าสับใส่กระปุกใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินเนาะค่ะเนาะคือป่นปลาแห้งมื้อเช้านี่ไอ้ป้าอ้อยตำใส่กระปุกไว้เวลาอยากป้าอ้อยก็ตักออกมาเทื่อละซ้อนมาโห้ยข้าวกินจังสาลา <laughs> กินง่ายๆกินแค่อิ่มเนาะ กินแค่อิ่มพอบ่ต้องกินหยังมากมายหรูหราอหย่างดอกป้าอ้อยบ่มักอหย่างที่แบบว่า ซื้อมันกับมันกับมากอยู่ดอกของแซ่บๆแต่มันกินได้บ่หลายอะค่ะป้าอ้อยก็เลยบ่ค่อยอยากซื้อมาเฮ็ดปานใด <laughs> เฮ็ดมันก็กินได้นิดเดียว กินของแบบนี้แหละมันเรียบแซ่บๆไปกันแล้วเนาะค่ะเนาะ สบายสบายบ่ยากอิหยังบ่อยง่ายๆชิวๆเพิ่นว่า <laughs> ค่ะไปละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าอ้อยหน่อยเด้อค่ะเด้อ ป้าอ้อยกับบ่มีหยังค่ะแค่นี้แหละป้าอ้อยก็เริ่มดีขึ้นมีเสียงขึ้นแล้วแต่ก็ต้องตะเบงเสียงเว้าออกมาจังสิมีเสียงแห้งเนาะค่ะเนาะอันนี้ป้าอ้อยก็ตะเบงเสียงคักเต็มที่นะคะ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ไปละค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย